อันยองค่ะทุกคนเสียงไม่มีนะคะ วันนี้ก็อาจจะแบบ ไม่ได้แบบเป็นมูดตื่นเต้นเนาะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานอะมีพัสดุมา 1 กล่องก็คือกล่องของ Kpop Merch นะคะ ซึ่งถ้า Kpop Merch เนี่ยมันจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากอะไรคะ อัลบั้มค่ะ เย้ คือแบบ ตื่นเต้นมาก ว้าว นี่นะคะ เห็นอะไรไหม เป็น K-pop ไม่ใช่เป็นอัลบั้มน้อง Dream Repackage นะ เขาห่อมาดีมาก โอ้ my god เป็นเชลเลอร์กับเจมินเนาะที่เป็นของแถม แล้วก็นี่เป็นที่สแกนว่าอัลบั้มเข้าชาร์ตแน่นอน 100% แล้วก็อัลบั้มค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะยังไม่แกะนะคะ เราจะเคาะเรียกน้องว่าอินจุนเจโนอินจุนเจโนจีซอง มาหานะคะ โอเค เปิดเจิมไว้ก่อน แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดจริงๆ ก็วันไหนอะ วันเกิดเรา ใช่ช่วงวันเกิดเรา เพราะว่าซื้ออัลบั้มเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองทั้งหมด 4 อัลบั้มของ Repackage นะคะ ก็จะมี The First We Go Up แล้วก็ We Boom เนาะ ซึ่ง We Boom อะเรากดจาก เว็บ Lazada ของ Kpop Merch มันก็เลยได้เร็วกว่าชาวบ้าน ส่วนอัลบั้มอื่นคือ P กับร้านที่เขาแบบ เปิดบั้มขาย restock อะไรต่างๆ มันก็เลยได้ช้ากว่า ก็เดี๋ยวถ้าอัลบั้มอีก 2 อัลบั้มมาเราก็จะมาเปิด ซึ่งถ้าอีก 2 อัลบั้มมา มันก็น่าจะเป็นช่วงแบบ วันเกิดเราพอดีเราก็เลยแบบโอเคงั้นก็เปิดช่วงนั้นเพราะว่าจะได้ถือว่ามันเป็นของขวัญวันเกิดไปด้วยนะคะ ก็อันนี้มาเปิดเจอไว้ก่อนละกันเคาะเมน นะคะเคาะเรียกเมน ไปเนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเปิดรุ่นอัลบั้มเนาะโอเค
3 days later.
จัน เย้ทุกคนในวันนี้ในวันนี้เอาไหมในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่เราจะได้ แกะอัลบั้ม รอเนิ่นนานมาก นะคะโอเค เดี๋ยว เริ่มจากแกะอันนี้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นอัลบั้มที่เราบอกไปนะคะ ว่าเราซื้ออัลบั้ม repackage ไปเยอะมากแต่ว่าสั่งไปแบบคนละร้าน อันนี้จะเป็นบั้ม We Go Up จาดัน ของแถม แล้วก็นี่นะคะ We Go Up เดี๋ยวแกะ แล้วก็ที่จริงอ่ะมันมีบั้ม The First ด้วยใช่ไหมคะที่เราบอกไปตอนต้นคลิปแต่ว่า ไม่มามันติดชูซอก มันมาไม่ทัน แล้วเราอยากแกะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะถึงวันเกิดเราแล้วก็เลยแบบช่างมันเดี๋ยวค่อยตัดไปคลิปหน้าเนาะ โอ้ยทุกคนตื่นเต้นในที่สุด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 ฉันมีเจมินสีรุ้งอีกแล้วฉันเอาเจมินสีรุ้งมาแล้วฉันมูตลอดเวลาแกะอันไหนก่อนดี ฉันกลัวคือเรากลัวว่าแบบถ้าหยิบมาใบเดียวน้องก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองคือหน้าแบบไหนเราก็เลยมาทั้งแฟ้มเลย <laughs> คือจะหลุดไปทางแฟนไปอ่ะนะคะ รู้จักตัวเองได้แล้วนะคะว่า เป็นคนไหน เดี๋ยวก่อน หา template card เจโน่เจโน่เจโน่จำไว้นะว่าตัวเองหน้าแบบนี้นะอยากได้เจโน่ต่อยมัมหมี่แล้วก็เจโน่ใบนี้มาก แต่ว่าใบนี้คือเราไปขอซื้อต่อเพื่อนได้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่า ถ้ามันได้ซ้ำก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ เจมินสีลุงพร้อม ทุกอย่างพร้อม Let's set go ค่ะ เสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะคะทุกคนมันถ่ายตอนบ่ายบ่าย อูอู มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว หาไม่ได้ อินซุน อินซุนสงกรานต์ คือขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าฉันกรีดก็คือกรีด อ่ะ ยังรอดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน เฮ้ย ทุกคน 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 Oh my god พี่ อุ้ยอ่ะ ทุกคน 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 อุ้ยดีใจมากเลย อุ้ยทุกคนในที่สุดเราก็แบบ ฉันอยากได้เจโนใบนี้มาก อุ้ย ฉันมีความสุข ฉันหุบยิ้มไม่ได้ เป็นของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่านะเนี่ย ฉันคิดถูกแล้วที่ฉันซื้อ โอ้ย มีความสุข โอเค <coughs> ต่อไปนะคะวีบูม มีความสุข วีบูมนี่เรายังไม่เคยซื้ออัลบั้มวีบูมสักก๊อปปี้เลยนะเนี่ย คือการมันจะอยู่ตรงไหน ก็ไม่เคยรู้ อ่ะ ลืม นี่ เจ๋งอ่ะ อ่ะ เจ๋งอ่ะ ทุกคน หลายๆคนเขาอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ด้วยความที่อีเนี่ยไม่เคยซื้ออัลบั้มวีบูมก็เลยแบบเพิ่งมาเห็นว่าแบบ ปังอยู่นะ ปังอยู่ โอเค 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 อันนี้เราเดี๋ยวเราจะหลับตานะคะ โอ้ ตึม อยู่หน้าไหน ชิบหาย ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม การ์ดกลม การ์ดเหลี่ยม เดี๋ยวมาได้ไหม เดี๋ยวเรามา เราไปหา cotton bud มา คืออีนี่อยากได้การ์ดคุณอินจุนมาก อ่ะ เริ่มจากการ์ดกลมก่อน การ์ดกลม การ์ดกลม การ์ดกลมอยากได้การ์ดกลมอินจุนค่ะ ฉันอยากได้เมนชั่นหมดเลย 1 2 3แทชานใช่ไหม ป้าป้า ตั้งแต่แบบ Hot Sauce มานี่คือแบบแฮชานคือมาหาทุกอัลบั้มเลย การ์ดขูดก่อนได้ไหม การ์ดขูดก่อนแล้วกัน จ้าแล้วฉันแบบขูดแบบไม่ยั้งมือเลยไอ้ เจโน่จ้าเจโน่ จะได้เจโน่จะได้เจโน่พี่สาวฉันได้เจโน่ฉันได้เจโน่ทุกคนฉันได้เจโน่เธอควรไปขูดตอนปิดกล้องไหม ฉันได้เจโน่โอเคครั้งอินจุน mission อีกใบหนึ่งคืออินจุนเจโน่ เจโน่เห็นหน้าตัวเองใช่ไหมเจโน่รู้จักหน้าตัวเองใช่ไหม เจโน่ เจโน่ เคาะจนน้องหายไปแล้วมั้งนะ จุ๊บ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  อ่ะกับหัวอีกอ่ะ มาทุกคนมา เชลเลอร์แน่ๆ อันนี้ก็คือไปซื้อต่อจากเพื่อนได้แล้ว อันนี้ก็ไม่แล้ว โอ้ย อีบ้า ทุกคนคือแบบ มันกริบกว่าของเราที่ซื้ออีก <laughs> คือแบบใบเนี้ยคือเราซื้อต่อจากเพื่อนเราอะแล้วใบเนี้ยเราก็ซื้อมาแล้ว ไอ้อย่างวะ ไอ้อย่างวะ ตลกอะ ทำไมเราต้องแกะได้การ์ดซ้ำตลอดเลยอะ อีบ้าเอ้ย มีอะไรอีกไหมคะ ไม่เคยดูเลยอะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูแล้วแบบ เฮ้ยอินจุนอยากได้อินจุนนะอยากได้การ์ดกลมอินจุนนะ ฉันแกะได้เมนนะแต่เมนแกล้งฉันนะ บัมสุดท้าย เอ้ยทุกคนเรากรีดโดนอัลบั้ม อีบ้ามือโคตรหนัก หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก ใบนี้แล้วก็ใบนี้ นะ ดูก่อนนะรู้จักทำความรู้จักนะแล้วก็มาด้วย นะคะ เหมือนฉันใช้ดวงไปหมดแล้วอะ อ่าฮะฮะฮะ อ่ะ ทุกคน เราอยากได้อินจูนันใบนี้จริงๆ เทียบก่อนใช่ไหม แค่ชาแน่ๆใช่ไหม โมโห คัดซ้ำเคยคัดบ้างไหมฮะ ฮะคัดบ้างได้ไหม SM หัวร้อน คะได้ไหม คะให้กูได้ไหม SM ฮะ ถ้ากูได้การ์ดขูดเจโน่อีกกูจะฟาดหัวเลยนะ ทุกคนคงเห็นแล้วว่ามันเป็นใครแต่เรายังไม่เห็นว่าเป็นใครเพราะมัน ไงหน้าขึ้นมาอ่ะ1 2 3ทุกคนระหว่างเจโน่ เย้ ในที่สุด ฉันไม่ได้โมจิไม่เป็นไร ฉันได้การ์ดใบดีที่ฉันอยากได้ ย่าฉันได้เมนฉันนะเธอ ดวงฉันใช้ไปหมดแล้วปะเนี่ย ฉันขูดโคตรแรง ฉันได้เมนฉันนะเธอ โอเคค่ะใบนี้ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นใครอะ แต่ไม่เป็นไรเราลีลา อันนี้หน่อย เปิดใบนี้ให้หน่อย ดูให้หน่อยว่าเป็นใคร <laughs> หัวเสียง
บอกไปโทษ
เหมือนไอ้นี่อ่ะ
ไม่
<laughs> แบบนี้ไหม
ไม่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 
แบบไหน นี่ไหม
แล้วกูไม่ถู
มีไหม
ก
<laughs> มาว่าเป็นใบนี้ก่อน
ไม่ใช่
สีอะไรยัง
มันมองไม่เห็
สีนี้ไหม
นมันมองไม่เห็นมองไม่ชัดอ่ะ มันก็สีออก ขาวขาว ขาวขาวเหลืองเหลือง
อ่ะ จิ้มคนไหนจิ้มไปไหน ก็กูมึงดูไปที่แล้วอ่ะ
แต่ว่า
อันนี้อ่ะ
ถ้าเอาไปส่องอะ <laughs> อย่าเอาอีก
เสื้ออ่ะเสื้อไหน
อันนี้เลยอันนี้เลย
นี่อ่ะ ดีใจอ่ะ แกมินรักฉัน
A few minutes later.
ทุกคนคะนี่ก็จะเป็นผลประกอบการของเราทั้งหมดวันนี้ ทุกคนเราขอโทษในความวิดวายของเรานิดนึงนะแต่แบบดีใจอ่ะเป็นของขวัญวันเกิดที่แบบ ฉันดีใจมาก เราคือเราอยากได้ใบนี้มากแล้วก็แบบก็ได้ พี่โน่ อุ้ย จะมีเนี้ยจะมีรักฉันมากหรือฉันควรเปลี่ยนเมน ฉันควรเปลี่ยนเมนแหละ เจโน่กับอินจุนที่แกล้งกัน แล้วก็แฮชานก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะเอาไปแลกบางใบด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนแลกกับเราไหมแต่แบบ ฉันดีใจแล้วก็ เสียใจพร้อมๆกันเพราะฉัน มีแล้วมีแล้วมีแล้ว นั่นแหละ That's it for today นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you. Bye bye.